สวัสดีครับผู้ชมเราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2019 นะครับ ก็ถ้าได้ยินเสียงหมาหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมมา ก็เดี๋ยวผมจะ เปิดเสียงเพลงก่อนเปิดเสียงเกมก่อน มันจะได้แบบดูเมามันวันนั้นผม โหผมปิดไง เอาแค่นี้แล้วเพลงผมไม่เอานะ เกลียดฟังมัน ผมก็มีเงินเยอะนะแต่ว่า เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งผมจะ มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวซื้อตัวนะครับ เตรียมตัวนะครับมา ว่าจะเป็นยังไง ว่าผมจะได้ตัวเด่นแบบไหนข้างหน้าสุดนะครับ ดูกัน เสียงหมาขออภัยด้วยนะครับ หลังจากผมเล่นออนไลน์มาโคตรเยอะพอสมควรเลยนะครับ ดูดิครับผมยังไม่ได้ซื้อตัวอะไรเลยอ่ะโอ้โหโคตรนานวันจะซื้อตัวเนาะ เจริญเถอะ ผมก็อยากได้แบบประมาณกองหน้านะเพราะว่ากองหน้ามันก็ดี กองหลังยังไม่มีประโยชน์แล้วก็ผู้รักษาตัวยังไม่มีประโยชน์นะผมอันนี้สำหรับ ความคิดเห็นของผมนะ มันยังไม่มีประโยชน์เนี่ยเพราะว่า อุ๊ยกับเข้า <laughs> วันนี้รอบนี้ผมต้องการสมาธิในการเล่นแล้วเอาละ ยิง อุ๊ยโอ้โห เหมือนจะคมก็ไม่คมนะเมื่อกี้ มง เมื่อกี้มงว่ากี้มงแต่ว่ามันโดนใครชนกันไม่รู้ไปดีนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว อ้าวสวยไม่ออฟไซด์ด้วย โอ้โห กี้ถ้าสกัดทันแล้วก็บีบบอลได้นะยิงได้เลยอะเมื่อกี้โอ้โหอีกนิดนึง เสียดายจัง อ๋อมาออฟไซด์ตรงนี้วะ ผมก็หาเกม แม่งมาออฟไซด์ตรงนี้นะ อุ๊ยอึดจังวะ
กินอะไร
อึ๊บ เกือบแล้ว เดี๋ยวมาหนึ่งนะครับผู้ชม โอ้ เล่นตัวกลางนี่สภาพมันด้วย ทำไมมันไม่ไปตัวต่อตัวแล้วพี่ว่าเกี้ยเหมือนแย่งได้มันก็แย่งไม่ได้ฮาวะ แล้ว มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย ถือว่าสกัดก็ยากแล้วรอบเนี้ย อุ้ยรอด แม่งยิงใกล้ซะอย่างนี้ให้ตายสิโฆษณามาอีกให้ตายเถอะ โฆษณาอะไรไปเนี่ยอ๋อเกมนี้เหรอ เกมนี้ก็มันก็น่าเล่นนะถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ก็ คอมเมนต์ได้เลย เกมนี้มันก็ดีนะเพราะว่าเกมนี้จะเป็นเกมแต่ง รถ ให้กับ คน มันสามารถทำให้รถล้อเล็กล้อใหญ่ได้โหดีมากเลยครับผู้ชม รถพังเราก็ซ่อมใหม่อย่างเงี้ยโคตรโหด คอมเมนต์ได้นะครับถ้า ใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ผมไม่อยากเล่นนะเกมนี้ก็ดี ไม่รู้นะว่าบางคนเขาจะว่าผมบ้าเปล่า เพราะว่าเกมนั้นเป็นเกมของแบบออกเด็กๆอะแบบสร้างสรรค์ มันก็น่าเล่นให้เด็กดูอะ สำหรับผมนะ เอา คุยไปคุยมาโห สมาธิไปหมดแล้ว ไม่เป็นไร หาตัวใหม่ได้ เอาติดเอาอุ้ยทำไมกัปตันไม่แย่งวะ ตันแย่งยังไม่ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ย AI แม่งกวนตีนว่ะ ไอ้ชี้ยเดี๋ยวแล้วมันก็จับบอลง่ายง่ายง่ายแต่ว่าวันนี้ เฮ้ยทำไมวันนี้มันจับบอลง่ายเกิน โหแล้วเราก็แย่งไม่ได้ด้วยนะ ถ้าออนไลน์นะก็แย่งกันยากแล้วพอไปเล่น AI นะเราคนนี่น่าจะหัวเราะตรงจุดนี้แหละ โอ้โห โอ้ยไอ้นี่มันโคตรน่า <laughs> น่ารำคาญจริงนะแม่ง โอ้ย ทุ่มยังพลาดเลยตอนเนี้ยเป็นไรวะเนี่ยทีมดู วันนี้ผมเป็นไรวะเนี่ย นี่มันไม่ได้เล่นออนไลน์เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
โอ้โห พลาด เมื่อกี้ผู้เล่นเทนผมเว้ยเมื่อกี้ มันล้ำหน้าแล้วมันล้ม โคตรฮาเลย ปกติเขาจะทำตัวเศร้าไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่มาล้มเป็น โหยิงได้ลูกนึงเถอะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้โอกาสโหม่งได้เลยนะ ขอลูกนึงเถอะ มึงก็จะส่งกันไปถึงนะ เอาขอเอาแค่นี้ก็ฟาวเถอะ ก็ดูเดี๋ยวครับ AI พวกนี้แม่งกวนตีนมากเลย ไม่นี่เราไม่เหลือเวลาละ ส่งโอกาสนี้ลูกท้ายเนี่ย โอ้ ตรงนี้มันเก่งอยู่นะ ถ้ามันส่งไกลสวย อ้าว จบเลย พูดดิ ผมพูดว่าจบ ไม่ได้นี่ ถ้าเกิดว่ายังเสมออย่างนี้ก็น่าจะ จบไป น่าจะจุดโทษแล้วล่ะ จุดโทษผมไม่ค่อยถนัดด้วย AI แม่งเหมือนรู้จังหวะเราทุกอย่างเลยอะ จริงดิเว้ย อุ้ยเข้า รอดไป 1-0 นำละ โอ้กว่าจะยิงได้ บักหำเอ้ย อยากให้ผมซื้อตัวอะไรก็คอมเมนต์นะ คอมเมนต์ตรงนี้เลย ถ้าใครไม่มีใครคอมเมนต์ก็ ผมก็จะซื้อของผมเองแล้วนะ ผมไม่รอละ อุ๊ย พลาด เฮ้ย เฮ้ย เชื่อ รอด รอด เอ้ย อื้อหือ ทุกคนโลก ผมว่าโรคมันเริ่มระบาดอีกแล้วครับ โควิด-19 นะ ว่ามันเริ่มระบาดง่ายจังเลย ครับ มันอยู่ดีมันก็ ระบาดแล้วอะ โอ้ย ทำไมกูเล่นโง่เหมือน AI วะเนี่ย โอ้จังหวะนี้สวยถ้าเกิด AI มันไม่นะ มันเข้าตัวเองปะอ๋อ แต่ติดเราใช่ปะอ๋อรอดไปมึงเข้าตัวเองอ่ะขายหน้าเลยนะ ถ้าเกิดบอลแรงมึงจับไม่อยู่หรอก ขอลูกสามดิขอลูกสามดิ โอ้โห เอ้ยโอ้โห มันก็เล็งถูกนะแต่มันเล็งตรงนั้น เล็งวงวิเกตยากมากเลยครับผู้ชม แต่พวกเล่นเกียนแบบผมอะพวกแบบ สับเลี้ยงอะไรได้นะ เราก็จบไปสกอร์ด้วย 3-0 นะครับผมโอ้โห ช่างสูสีและช่างนานได้เกิน เบอร์ 9 ได้ of the match นะครับเบอร์ 9 เล่นดีๆครับเล่นดี ก็เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปคือผมอัดเลยนะอันนี้ก็มาเล่นก่อน แล้วก็จะมาลุ้นว่าผมจะได้ตัวอะไรนะ มาดูกันมาดูก่อนก็ได้นะ โอเค ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกัน คลิปต่อไปที่จะอัดตอนนี้เลยนะครับเจอกัน คลิปหน้า สำหรับวันนี้บายครับผม